ยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่เกมที่สาม final round ของประเทศไทยและอินโดนีเซียคู่สุดท้ายจบเจ้าไม่แล้วหรือจบจาก arena เราจะไปเล่นเกมกันต่อเดี๋ยวดูว่าเกมนี้ประเทศไทยจะโหดเหมือนเกมที่สองไหมหรืออินโดจะกลับมาโหดเหมือนเกมแรกนี่คือ arena ที่สุดมันและเกมตัดสินของเด็กไทยกับอินโดนีเซีย สิบห้า วินาทีตรงนี้ใครที่ออกไปไหนกลับมาแล้วก็มาเชียร์เด็กไทยแล้วก็เชียร์อินโดกันหน่อยแชร์ได้แชร์ฝากติดตามด้วยนะครับมาดูกันนะครับในห้าวินาทีสุดท้ายพร้อมแล้วนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go arena ตัดสินเลยครับ เอาละครับตอนนี้ประเทศไทยกับอินโดนีเซียครับโอ้โหแล้วเด็กไทยเกมนี้กับเด็กไทยอ่ากับเด็กอินโดเกมนี้ ไม่มีโอกาสให้เกมต่อไปแล้วเกมตัดสินของวันนี้แล้วนะครับฝั่งของประเทศไทยครับประเทศไทยไลอัพบินนลากรครับตัวตึง offlane อย่างโกโก้เนี่ยแล้วก็มีดังเซจาก ซี เอ็ม เนี่ยยีจาก อาร์ บี จี ครับปิงจาก ซี เอ็ม เนี่ยในของปิงปิงเนี่ยแล้วก็มี ลาวินเดอร์จาก เอ ซี อี โอ้โห รายงานก็บอกว่า รายอะไรนะ รายชื่อดีกว่ารายชื่อของประเทศไทยเนี่ยก็มีนักกีฬาโอสัญชาติด้วยแต่ตึงนะเออแต่รายชื่อนี้ไม่มีแผ่วแน่นอนนะครับต้องบอกเลยว่า ประเทศไทยเนี่ย กับประเทศของอินโดนีเซียเกมนี้นี่วัดกันที่ skill play แล้วครับฝั่งของอินโดนีเซียครับเป็นเซียมีเล็กซี่ครับแล้วก็มีดออเลสครับจาก บี เค ครับเนี่ยเรื่องของคารุงเนี่ยมิลลัคเคิลเนี่ยเออมาอ่าต้องต้องบอกว่าอ่า มาเคิลไมเคิลหรือเปล่ามาเคิลแล้วกันจาก เอ ซี อี เนี่ยแล้วคนสุดท้ายเป็นเอลชาโก้ครับนี่คือผู้เล่นของอินโดนีเซียครับประเทศไทยครับเลือกมาเป็นน้องฟรังโก้ครับแล้วแบนฟันนีกับยูนัสทิ้งทันทีครับส่วนฝั่งอินโดนีเซียแบนเป็นคาริต้าคูฟราแล้วหยิบมาเป็นบรูโน่กับน้องชูครับ โอ้โหนี่ครับเกม mobile นี่หลายประเทศนะเออเวลาแข่งกันทีเนี่ยไม่ได้แข่งแค่สองประเทศหรือสามประเทศนะ mobile อะ mobile แข่งกันทั่วโลกเออที่นับรายการอะไร แอล อี เอส เอฟ ที่เพิ่งแข่งกันเนี่ยที่แข่งจบไปใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าแข่งหรือยังนัดชิงชนะเลิศโบห้าไปติดตามเลยนะที่ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียเจอกันเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์ที่แข่งระดับประเทศอยู่อ่ะโอ้นับแล้วเกิน เกินสิบประเทศนะครับเยอะมากมีล่าสุดนี่เห็นซาอุมาแล้วนะซาอุแล้วก็อียิปต์โอ้อียิปต์ก็ตึงอียิปต์เข้ารอบลึกมาได้นะครับเยอะแยะมากมายไปลองติดตามหาดูนะในในการแข่งขันของ Mobile Legends search ได้เลยว่า Mobile Legends eSport คุณจะได้ดูการแข่ง ทั้งวันทั้งคืน <laughs> เหมือนพรีเมียร์ลีกเนี่ย เออเหมือนบอลน่ะนะครับลีกอังกฤษเตะเสร็จลีกสเปนลีกสเปนเตะเสร็จลีกเมกาลีกเมกาเตะเสร็จก็ไปลีกดูไบลีกอินเดียโอ้โหเยอะแยะเนี่ยการแข่งลีกของ mobile โอ้ไม่ต้องนอนอ่ะนะลีก mobile อ่ะทั้งวันทั้งคืนนะครับ และเดี๋ยวจะมีจีนอีกนะครับเซอร์ไพรส์เลยข่าวเด็ดข่าวใหญ่ เดี๋ยวจะมีจีนอีกนะครับเพราะว่าชิงแชมป์โลกปีนี้เขาเห็นบอกว่าจะเอาจีนไปแข่งชิงแชมป์โลกด้วยเดี๋ยวดูว่ายังไงอ่ะมาดู line up กันต่อครับฝั่งของประเทศไทยครับคริสกับปราเกโตแล้วก็มาดับมาเป็นด้านของเบเดต้านะครับฝั่งฝั่งของอินโดนีเซียครับชูครับแล้วลาโปลาโปพร้อมหลิงครับหลิงเป็น jungle เนี่ยโอ้แล้วตัวสุดท้ายครับยังขาด mage ครับประเทศไทยครับ ใครที่ไม่รู้ว่า mobile คือเกมอะไรเดี๋ยววันไหนจะทำคลิปแล้วกันเนาะทำคลิปให้ดูว่า mobile เนี่ยเป็นเกมอะไรเออเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วก็มีลีกอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ไม่ต้องห่วงนะติดตามได้นะทุกๆช่องทางของ DrMarkZ นะทั้ง ทูยูบนะครับฟุกเบสแล้วก็ต็อกต็อกนะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ search แค่ D R M A R K Z คุณก็จะเจอผมนะครับทุกแพลตฟอร์มเนี่ยอ้าวนะตัวสุดท้ายครับของอินโดนีเซียนะฮะยังเหลือ mage เหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างไม่เปิด mage ครับแล้วฝั่งของประเทศไทยก็เปิดมาเป็นทางด้านของจูเลียนครับ mage assassin ครับอู้ assassin เยอะเกินไปหรือเปล่าครับประเทศไทยเนี่ยเป็นเนงูมิมาแล้วครับส่วน อินโดเป็นฉางเอ๋อครับ โอ้แบบนี้เนี่ย คือถ้าใน team fight เนี่ยอาจจะเล่นลำบากครับประเทศไทยครับต้องใช้ ตัวฟรังโก้ครับหรือตัวอย่างจูเลียนเนี่ยต้องไปล้วงฉางเอ๋อออกครับต้องบอกว่าต้องล้วงฉางเอ๋อออกก่อนเลยครับเกมนี้ถ้าใน team fight มีฉางเอ๋อเนี่ยจะเป็นตัวแนวหลังที่ damage มหาศาลมากในเกมนี้เด็กไทยอาจจะต้องระวังด้วยครับแล้วเกราะทองเกมนี้สำคัญมากๆครับในการรับ damage เวทอันที่จะเข้ามาใน team fight ของฉางเอ๋อแต่ในขณะเดียวกันนะประเทศไทยเดี๋ยวสามารถเนี่ยใช้ความสามารถของ assassin อย่างเบเนอย่างจูเลียนหรือปาเกโต้เองก็ดีนะครับล้วงฉางเอ๋อออกไปใน team fight ผมมองเลยว่า team fight ของประเทศไทยในเกมนี้จะดีมากๆนะครับก็ต้องดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงในเกมนี้ครับ เอาละครับตัดเข้าสู่อารีนาในเกมสุดท้ายตัดสินแล้วครับว่าประเทศไทยหรือจะเป็นอินโดนีเซียในวันนี้มาแล้ว
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
มาดู line up ของประเทศไทยกันหน่อยครับประเทศไทยครับปาเกโต้ครับเอาปาเกโต้ไป
Minyonlar doldu.
offlane ครับโอ้โหแล้วให้เป็นจูเลียนครับเนี่ยด้านของจูเลียน mage เลนกลางครับ jungle เป็นเบเนต้าครับด้านจริงเป็นครินครับแล้วก็โลมิงเป็นน้องฟรังโก้ครับส่วนฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยช้างเอ๋อครับ mage เลนกลางครับแล้วก็โรมิงเป็นชูครับในป่าเป็นหลิงเนี่ย assassin ของอินโดนีเซียเนี่ยด้านบนเป็นราโปราโปครับแล้วก็เลนทองครับเป็นบรูโน่ครับ เนี่ยบรูโน่ครับยิงใส่ครินเข้าไปครับ อาราสจากบีเคชู combo แม่จะไปล้วงนักยิงตั้งแต่ต้นเกมแต่ว่าป่าของอินโดนีเซียมีปัญหาแล้วโดนปาเกโต้หิวจัดและเรียบร้อย first blood แรกเป็นของประเทศไทยลาปูราโปเก็บได้ของปาเกโต้ไปได้เหมือนกันครับหิวเกินไปครับด้านประเทศไทยครับแต่ก็แลกกันไปครับด้านอินโดนีเซียแล้วประเทศไทยครับไอรอนฮุกดึงผู้เล่นของอินโดนีเซียฟลิกเกอร์โยกมาน้องฉางต้องถอยแล้วแต่ว่าเนงูมิหรือจูเลียนก็ combo เก็บเราฉางเออออกไปได้ครับ โอ้ด้านล่างครินยังโดนกดดันอยู่ครับ แลกกันดุเดือดตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกครับแล้วเปเนเข้าไปครับอันเบสเกลไม่ยังไม่ใช้ครับไอรอนฮุกโดนคีบประเทศไทยต้องถอยออกมา wave สองของอินโดนีเซียจะมาครับผู้ถ้าไม่ถอยเล่นนานเกินไปไม่ดีแน่นอนครับลาวินเดอร์ครับ เดินกันสามคนครับตอนนี้ครับฝั่งของประเทศไทยด้านบนนี่เล่นไม่ได้เลยครับตัดป่าก่อนเลยครับ โอ้เหมือนเกมนี้หลิงจะเล่นลำบากด้วยครับและด้านล่างครับชูกับน้องบรูโน่ ยืนเลนกดครินเลยครับเหมือนอินโดก็ต้องการกดนักยิงแต่ว่าประเทศไทยต้องการกดหลิงครับไม่ให้หลิงแกงครับฟรังโกเข้าไปไม่เห็นอ้าวแล้วลาปูไม่ดีแน่นอนไปต่อน็อกเอาท์สไตล์ไอรอนฮุกแมนๆของนารากร โอ้แล้วไปได้นะของลาปูก็มาไกต่อประเทศไทยเปิดเตาแล้วครับสองนาทีตอนนี้ประเทศไทย สามหนึ่งครับเคลียร์เต่าก่อนเลยตรงกลางชูจะเข้าไป combo ยังไม่มีอันเป็น skill ครับเราของชูครับ combo เคลียร์ wave ทันทีเหมือนกันครับราเวนเดอร์ ได้เต่าเรียบร้อยครับประเทศไทยครับเบเดต้าได้มาปาเกโตงัดใส่หน้าอาราสครับและจูเลียนไปได้ป่าของอินโดนีเซียและเรียบร้อยครับประเทศไทยเดินเกมโอ้เดินเกมดีจริงครับไปตัดป่าก่อนเลยครับหลิงของอินโดนีเซียเกมนี้ทำอะไรไม่ได้ครับลาปูเข้าไปเล่นกับปาเกโตเวลาปูมีบราเวียนออฟไฟเตอร์ครับเล่นกับไปโต้น็อกเอาท์ไซด์ครับดูว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันแต่หลิงมาแจมครับสองหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งไม่มีอยู่จริงแล้วน่าจะพลาดท่าแน่นอนครับปาเกโต้ใช้ความแข็งแกร่งมาแต่โดนดักโดยช้างเอ๋อเก็บปาเกโต้ออกไปครับ combo จูเลียนแห่ไล่ช้างเอ๋อแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ สองนาทีตอนนี้นะประเทศไทยครับหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งครับแม่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับตอนนี้ต้องตัดสินในเกมนี้เลยครับเกมที่สามเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งและนี่คือเกมตัดสินแล้วครับ สี่สอง score kill นำแต่การเงินก็ไม่ได้ห่างกันมากครับประเทศไทยกับอินโดนีเซียกินครับยิงสแปมใส่ไปเรื่อยครับจะเอา wave ให้ได้ครับกูฟรา standby ครับเบเดต้าห้าวจัดครับโอ้โหแล้วดูเบเดต้าประเทศไทยครับเข้าไปตัดเลนครับช้างเอ๋อมาอันเวสคิวไม่ทันลาปูโดนปิดครับปาเกโต้งัดเลยครับปิงปิงจากแล้วประเทศไทย ไล่เคลียร์ wave ครับกด skill เคลียร์ wave ได้รวดเร็วมากครับเบโต้ครับส่วนด้านล่างมาชูครับโอ้แล้วเข้าไปครับจะเข้าไปใส่หน้าของฟรังโก้แล้วชูเหมือนเดินกลับไม่ได้ครับโดนฟรังโก้เบรกไว้เสียให้กับดาวประเทศไทยฟรังโก้เก็บชูออกไปได้นารากรจากโคโค่ โอ้บรูโน่ยืนเล่นลำบากเลยครับชูเองก็ไม่ได้ gank เท่าไหร่ด้วยครับหลิงขึ้น barrier มาจะเล่นกับเดต้าเบเดเดต้าออกมาจากป่าครับโอ้แล้วเล่นเล่นแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นว่าป่าของอินโดนีเซียจะอยู่ไม่สุขเลยครับดูครับเข้าทุก blue เลยครับเด็กไทยครับฉางเอ๋อเองต้องไปเวทเสียเลยครับนี่ครับเวททิ้งเลยครับช้างเอ๋อครับรีบเคลียร์ blue buff ฝั่งของตัวเองครับไล่ผู้เล่นของประเทศไทยออกไปครับโอ้แล้วหลิงครับไม่ได้ buff คือเล่นลำบากครับแล้วเปิดด้านของ Final Blow ครับไล่ด้านของหลิงเบเดต้า งานยาวเลยครับอินโดนีเซียสี่นาทีห้าต่อสองครับโอ้แล้วจะเล่นแบบนี้บ่อยๆจะเข้าแผนของประเทศไทยครับ The Way of Dragon ชูเตะครินครับครินกัดฟันสู้แล้วพร้อมกับบริหารของฟรังโกจับมาเสียชูให้กับประเทศไทยครับ โอ้เบเนเดต้า เดินดีครับแล้วก็จูเลียนก็ไป gank ได้ลาปูด้วยครับเกมนี้เด็กไทยบอกเลยว่ารีบจบละครับฟรังโก Iron Hook ครับ ไม่โดนช้างเอ๋ยครับ โอ้โหเบเนเกมนี้เก็บ object ได้ละเอียดเลยครับในเกมนี้ของประเทศไทยครับ เดินเดินเข้าไปในป่าเลยครับไม่สนเต่าเลยครับต้องการที่จะตัดอย่างเดียวครับมันคือ ประเด็นคือต้องการให้หลิงเนี่ยเล่นยากครับประเทศไทยครับ และเกม gank จะหายไปเลยครับบราเวียนออฟไฟเตอร์ด้านบนลาปูดวนอยู่กับจูเลียนแล้วไปโต้ก็ไปเติมครับแหม Knockout Strike ไม่โดนลาปูตอนนี้เกมของอินโดนีเซียมันวุ่นวายและ The Way of Dragon ของชูเคลียร์ฟรังโกออกไปเล็กซี่เจ็บหนักด้านบนเสียหน้าของลาปูลาปูให้กับประเทศไทยครับ ได้ tower เดินบนไปเพียบร้อยครับแหมตรงกลางหลิงครับตัด wave เลยครับฟาร์มป่าไม่ได้ก็ต้องเอา creep lane แทนครับอู้แล้วจะกลายเป็นว่าการเงินจะโดนจะแย่งกันเองครับการเงินของอินโดครับโอ้แล้วเบเดครับตัดเหมือนกันครับชูเดินเติมมาครับตรงกลางมีคริสครับโยกมาในเลนกลางตอนนี้เต่าเกิดครับแต่ว่าประเทศไทยอาจจะต้องไปป่วน blue buff อีกหรือเปล่าครับตอนนี้มีผู้เล่นของอินโดนีเซียโซนอยู่ครินจ่ายไปด้านบนเสียจูเลียนให้กับช้างเออแล้วฝั่งโกเข้าไปเรต้าลูดใส่ blue buff ไปโต้ Knockout Strike เก็บเตอร์ของชัวไปฟรังโก Iron Hook มาดารากรดึงอย่างแม่นและกลายเป็นฝั่งของประเทศไทย double kill ครับปาเกโต้เก็บบรูโน่ไปได้สี่คนรวมพลังประจันบานและเคลียร์เต่าต่อเลยครับ โอ้ลื่นจัดครับเกมนี้ครับลื่นจัดครับ เด็กไทย เล่นเกมนี้ได้ลื่นเลยครับ โอ้ คือเหมือน อ่านเกมกันมาดีด้วยครับ มองว่าหลิงจะต้องฟาร์มแล้วต้องออกมา gank ครับก็เลยตัด blue buff ออกไปให้หมดเลยครับคือไปเวทป่าทิ้งเลยครับแล้วดูครับปาเกโต้ต่อยแรงจัดครับแล้วหลิงได้เพียงแค่ Tempest of Blades มาแต่ damage ไม่พอพลีชีพเลยครับให้กับปาเกโต้อินโดนีเซียตอนนี้ต้องรอสวนลายครับ เวฟด้านล่างครับครินครับฟังโก้รอเลยครับคอนซิลครับออกขวาเลยครับชูมีช้างเอ๋ยครับเนี่ยเมโทรโชเวอร์ครับรอดูครับว่าจะจ่ายตอนไหนครับมันเป็น skill ของช้างเอ๋ยครับ ยิงสวนใส่ชูเข้าไปครับด้านบนยังมีปาเกโต้กับเบเดครับนี่ครับถางป่าเลยครับโอ้เด็กไทยบอกป่าระเบิดครับเกมนี้ครับอินโดนีเซียเจอกดดันแบบนี้เล่นยากครับแล้วด้านล่างมามีหน้าของครินครับไปยิงสวนได้โช jungle ของประเทศของประเทศไทยก็ยังฟรีอยู่แล้วเปเดเดต้ากดหน้าของไฟนอลโบครับแล้วปาเกโต้เข้าไปสไตล์เก็บเราไปต่อด้านของลาปูลาปูออกไปครับ เสียลาปูครับปาเกโต้ได้ลาปูแล้วตรงกลาง combo และจูเลียนครับยกยาวๆมา damage มหาศาลสิบห้าต่อสี่ เจ็ดนาทีเด็กไทยยังโหดเลยครับโอ้แล้วบรูโน่อินโดครับต้องถอยเลยครับไม่เกินแน่นอนและชูครับเข้าไป The Way of Dragon ใส่หน้าไปต่อไอ้นั่นฮุกไม่โดนครับตรงนั้น damage เข้าชูเต็มๆแล้วเป็นเบต้าเก็บชูออกไปได้มีราปูบาเวียนออฟไฟเตอร์ฟิกเกอร์โยกมา damage มหาศาลของราปูเก็บหน้าของจูเลียนออกไปลิงเข้าไปเทมเพรสออฟเบดแล้วดูโบดี้ยิงฟรีสปอร์ตครับเบเดต้าเก็บผู้เล่นของเดือเซียไม่ได้ส่วนลิงเก็บเบเดต้าช้างเอ๋อครับเมโทรโชเวอร์ไปตรงกลางตึงๆอินโดมาช้างเอ๋อเก็บฟางโก้แล้วเป็นช้างเอ๋อเก็บได้ขึ้น double kill จากช้างเอ๋อแล้วเหลือแค่หนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้ครับ โอ้โหเดือดจัดเลยครับหน้าบ้านของอินโดนีเซีย ยังเล่นได้ครับเอาเลยครับน่าจะ เหมือนจะพอไหวครับอินโดนีเซียครับ โอ้โดนเวทป่าหนักเลยครับคือถ้าเป็นแรงปกตินี่โดนเวทแบบนี้นี่คือเล่นหัวร้อนเลยครับโอ้ดูว่าไม่ให้ฟาร์มเลยครับประเทศไทยครับ ใจร้ายมากครับโอ้ โดนกวนป่าแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับลิงครับแล้วตรงกลางครับไปต่อจะเล่นช้างเอ๋ยให้ได้ครับก็กลุ่มกันไล่ครับตอนนี้ครับต้องมาดูแลลิงแล้วครับอินโดนีเซียครับถ้าปล่อยให้ฟาร์มเดียวโดนเวทแน่นอนครับ แปดนาทีที่ประเทศไทยการเงินนำอยู่เยอะพอสมควรครับสามหมื่นต่อสองหมื่นสี่ครับ อ้าวแล้วลิงครับไปเทเพรสออฟเบดครับเจอหน้าของ โอ้หน้าของไฟนอลโบรครับปาดเก็บไปได้ครับเสีย jungle ไปอีกแล้วอินโดนีเซีย ด้านล่างครับฟรังโก combo จากจูเลียนครับแล้วไปเตะใส่ชูครับหายไปเลยครับปาเกโต้เก็บชูทันทีแล้วประเทศไทยไปเวทบูบัฟโอ้แล้วเจอทั้งของเปโตรโชเวอร์ครับแม่ลัดไม่ทันครับช้างเอ๋ยครับ รอเอาหลอดอะไรครับประเทศไทยครับตอนนี้รอจบแล้วครับ ต้องการเคลียร์หลอดเลยครับเด็กไทยครับ โอ้โดนป่วนป่าตั้งแต่ต้นเกมแบบเล่นยากครับแล้วเป็นหลิงด้วยครับนี่ครับคือต้องบอกว่าหลิงกับแฟนนีเนี่ยถ้าได้ป่วนเนี่ยคือ เกมแก๊งของฝั่งตรงข้ามจะหายไปเลยครับ อยู่ที่ว่าหลิงเองจะกลับมาได้หรือเปล่าด้วยครับ โอ้เจอโถมแบบนี้ครับแล้วฝั่งโก้ไปฟิกแล้วกดบริหารกลับมาเมทัลโชเวอร์ครับอัดตามหลังและจูเลียนได้หน้าของบรูโน่เก็บบรูโน่ออกไปครับห้าคนเดินกันเต็มระบบครับในฝั่งของประเทศไทย โอ้เกมได้เปรียบจัดเลยครับรอปิดเกมเลยครับประเทศไทยครับแล้วหลอดมาเลนกลางครับลาปูต้องวาร์ปกลับไปการเลยครับ ไทยหัวใจแกร่งเลยครับเกมนี้ครับ ว่าอินโดเองถ้าเด็กไทยพลาดมาเด็กอินโดก็อาจจะสวนกันครับเอาแล้วชูก็จะไปหลวงจูเลียนครับเจอ combo หลบได้ชู flicker หนีไปแล้วครับมี Iron Hook อยู่ฟรังโกยังไม่ดึงหลอดมาที่เลนกลางครับประเทศไทยกับอินโดนีเซียแล้ว Iron Hook ไปแม่นด้วยครับโอ้ยแล้วนารากรดึงมาได้สวยก็ไปโต้เก็บร่างของบูโน่ไปคลินจ่าย damage ด้านหลังครับปีชู The Way of Dragon ใส่เสียหลอดไปลาปูเก็บร่างจูเลียนเบต้าเปิดด้านของ Final Blow ใส่หน้าของชูและเก็บร่างชูออกไปประเทศไทยยังแข็งแกร่งอยู่ด้านล่างหลิงไม่สนป่าแต่แยกดันลาครับ โอ้หลิงแยกดันเลยครับตอนนี้ครับเบเดต้ากับราฟรังโกต้องรีบมาไล่ครับหลิงจะเนียนบ้านครับเปเนปาดใส่หลิงครับแล้วก็โดดขึ้นมาเนี่ยฟรังโกจะดึงแต่ดึงไม่ได้แล้วคลินรอดักอยู่แล้วแล้วโดนลูกซองหายเลยกลางอากาศเดียว โอ้หนีเสือป่าจระเข้ โอ้ยต้องบอกว่าหนีเสือป่าจระเข้เลยครับ Iron Hook ของฟรังโกแม่นอีกแล้วครับดึงลาปูลาปูเข้ามาพร้อมกับเรียฮันครับแล้วเป็นคลินส์เก็บหน้าของลาปูลาปูออกไป งานเข้าอีกแล้วครับอินโดเพิ่งจะแก้เกมได้หมัดมาเดียว โอ้โหแล้วเป็นคลินครับ double kill เก็บหน้าของชูออกไปแล้วขึ้นกันมาสามคนประเทศไทย wave กำลังดันบ้านของอินโดนีเซียมีบรูโน่ครับนี่ครับยิงคอยยิงเคลียร์ wave ครับหลังมีหลิงครับช้างเอ๋อบูโน่ประเทศไทยตีบ้านอย่างเดียวแต่ช้างเอ๋อกด Meteor Shower ครับอัดใส่ไปเลยพยายามที่จะเผา เอช พี ฝั่งของประเทศไทยและเคลียร์ wave ครับ damage ประเทศไทยสี่คนยังยืนดักอยู่หน้าบ้านของอินโดนีเซียครับ แต่นี่ครับทีเด็ดของอินโดนีเซียอยู่ตรงนี้แหละครับมาฟาร์มป่าประเทศไทยครับโอ้โหแล้วจะไปดัน wave ก็ทันไม่ได้ครับประเทศไทยกำลังแห่กันมาครับนี่ครับนารากรหาอะไรครับ อินโดนีเซียครับโอ้จะ def ไปถึงที่สุดครับแต่อย่างที่บอกคือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งถ้าอินโดนีเซีย def ได้บูโน่เกิดก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันครับประเทศไทยครับแต่ว่าประเทศไทย conceal เข้าไปครับฟรังโกบริหารจับใส่เล่นของอินโดนีเซียแล้วเป็นปาเกโต้เก็บช้างออกไปตรงกลางมามีปาเกโต้ The Way of Dragon ใส่ขินเก็บดาวดาวปลาโปยังไม่จบตรงนี้อินโดนีเซียเหลือสามคนกำลังจะกันบ้านและเกมบุกของประเทศไทยยังหนักหน่วงครับ จูเลียนเคลียร์ wave อะไรครับ โอ้มั่นใจเลยครับประเทศไทยครับมั่นใจเลยครับตอนนี้ครับ wave นี้เข้าน่าจะจบเลยครับดูว่าจะจบได้หรือเปล่าประเทศไทยสามคนแล้วมีบูโน่ครับที่ damage เริ่มแรงแล้ว ชูด้านซ้ายรอ The Way of Dragon ครับแล้วฟังโก้ไปไล่ชูครับเบเนไม่มาแล้วฟังโก้เข้าไปแล้วทุกไปโดนจูเลียนไป combo ใส่อาราจาก วี เค ชูสไลด์หลบ damage ได้ครับแล้วช้างเอ๋อเกิดมาแล้วรอช้างเอ๋อเกิดครับ Meteor Shower ครับเคลียร์ wave มาหลิงทำ Press of เบแล้วกลายเป็นหลิงเก็บได้จูเลียนประเทศไทยกำลังจะโดนครับแล้ว Final Blow ปาดทันทีครับอินโดนีเซียกำลังจะสวมประเทศไทยแล้วบอลที่หันของฟังโก้จับมาบราเวียนออฟไฟเตอร์ช้างเอ๋อเก็บร่างของคลินไปได้อินโดนีเซียโถมกันนำแล้วเป็นราปูเก็บฟังโก้ โอ้อินโดนีเซีย อินโดนีเซียมาแล้วครับอย่าให้ได้เลนครับแล้วเบเนเดต้าเคลียร์บูก่อนเลยครับ อุ้ยความน่ากลัวอินโดเริ่มมาครับตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเสียหลอดให้กับอินโดนีเซียบูโน่ตัว late ที่ damage meta ตรงนี้ต้องระวังแล้วเบเน่ไป steal Lord ประเทศไทย โอ้เบเน่ไปขโมยหลอดของอินโดครับเหลือจะเชื่อ โอ้ อินโด อู้แล้วเบเน่สวยจัดเลยครับแก้เกมได้อีกแล้วครับประเทศไทยเบเดต้าไปเล่นกับหลิงแล้วหลิงลีคอครับจะกลับบ้านแต่เบเดต้าเห็นครับตรงกลางมีหลอดดันครับปาเกโต้ออกซ้ายกับจูเลียนประเทศไทยต้องปิดเกมเลยครับตอนนี้จะไปเล่นกับอินโดนีเซียไม่ได้มี Meteor Shower ของช้างเอ๋อ The Way of Dragon ของชูเตะใส่ปาเกโต้ combo นะจูเลียนจะเอาชูไว้ได้แล้วเสียชูไว้กับปาเกโต้ประเทศไทยได้ชูครับแต่ wave ไม่ขึ้นในเลนกลางด้านบน wave กระทบ tower เลนบนของอินโดนีเซียฟรังโก้รอ Iron Hook ไม่โดนครับแล้ว wave เข้าครับแล้วอินโดนีเซีย backpack กันบ้านบาเวียนออฟไฟเตอร์มีบริหารจากดาวฟรังโก้ฟรังโก้เก็บเลี้ยวไปแล้วเบเนต้าเข้าไปตีแล้วคลินตีบ้านแล้วเกมนี้ประเทศไทยไม่มี wave อินโดนีเซียมี Meteor Shower ฉางเอ๋อเอาและกลายเป็นบรูโน่เก็บปาเกโต้ประเทศไทยต้องปิดเกมไม่ได้จบไม่จบจบเป็นเป็นประเทศไทยที่เอาชนะอินโดนีเซียครับโอ้ โอ้นัวจัด โอ้โห หัวใจจะวายโอ้ย เกือบจบไม่ได้ โอ้ย โอ้โหยี่สิบสามครับยี่สิบสามกันยาครับออฟไลน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม ชั้นหนึ่ง โอ้ย โหแบบสนุกจัดเลยอ่ะแล้วอินโดจะ def สวนเราด้วยครับขอบคุณของขวัญเนี่ยครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจฝากกดติดตามด้วยครับแล้วเป็นประเทศไทยที่ชนะอินโดนีเซียไปโอ้โหในเกมสุดท้ายครับ โอ้โหเบเนเดต้าครับคนพูดถึงเบเนเยอะมากครับตอนนี้ครับเบเนครับ โอ้คือมันตื่นเต้นด้วยครับคนพากย์กันลุ้นไปด้วยโอ้แล้วก็มันไปด้วยครับโอ้พากย์แทบไม่ทันเลยครับ โอ้เดือดเกินครับสุดมากครับ โอ้แล้วกลายเป็นอินโดนีเซียที่แพ้ประเทศไทยไปในวันนี้ครับ